นะคะ
ไป แล้วก็ตามไปดีเจพุทธยิงเรียบร้อยตามไปดีเจพุทธยิงเรียบร้อ
ส่งต่อไป โอ้ ยสวยมาก ต่อไป โอ้ ยสวยมาก โอ้พุทธ
ยโอ้โห
ดีเจพุทธ จากการเปิดของพี่โป๊ปส่งต่อให้ดีเจพุทธ
สีเขียวนำไปเป็นเจ็ดประตูต่อห้า
สุดยอด ดีเจพุทธหนึ่งประตูสำหรับสีเขียว
โอ้โห โอ้แล้วดีเจพุทธยิงเฉียบขาดมากครับ
สวยมากลูกนี้ สบายสบาย แม่
แล้วตอนนี้มาสุเข้าไปแทนโกตี
สีชมพู สีชมพูยิ้มแห้งๆเบาๆ
มา ดีเจพุทธมา
เมียไม่มาพี่ก่อแทนกันแล้วกันพุทธเป็นไงบ้าง
วันนี้มามาแทนเมียครับ
เออพี่มาแทนเมีย
ครับผม
พี่ทำหน้าที่แทนนะอ่ะโอเคเอาให้ได้นะเมียเอาใจช่วยตรงนี้นะขอเสียงให้กรี๊ดให้พุทธหน่อย พุทธพุทธ
เข้า ยิงเรียบร้อยเรียบร้อย แล้ว
พุทธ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 เนี่ย
โอ้สีเขียวหลังจากยิงไม่เข้ามาสี่คนรวด
เอาไปเขาเก่ง
ดีเจพุทธมากอบกู้สถานการณ์
เก่งบ่อยนะ
พุทธโดนอะไรเข้ามาสักครู่
นี่ไหนนะ
โดนโดนกัปตันบอย